นี่ มีข้าวเหลือ นะ เดี๋ยวมาให้ปลาในคลองนี่ ดูสิเต่าก็มาโน่น ตัวเฮ่ก็มาเฮ้ยเคยดูมันจะมาหาน้าเล็กเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งมาแล้ว ต้องรีบให้ต้องรีบให้ นี่ฮะ นี่ปลามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันกลัวเราสักที่ไหนเฮ้ยดู เนี่ย ดูเขามาแล้วดูปลาก็กำลังกิน โน่นฮะ ดูมันมาแย่งกันกินเอามา เดี๋ยวนี้มันปรับตัวเก่งฮะไอตัวเงินตัวทองเนี่ย คอยดู เอ้ย ตามมานี่เหรอ <laughs> จะตามมาเลยเหรอ โน่นอาหารอยู่ข้างล่างอ่ะ มันมาตามกลิ่นฮะนะเนี่ย มันก็จะมาตามกลิ่น อาหารที่อยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย แต่ข้างล่าง มันยังไม่ได้ดู เนี่ย ต้องระวังฮะอยู่ รัศมีของหางเขานี่ฟาดเอาได้นะ เราต้องเข้าใจนะ โอเคไปแล้วโน่น ปลา <laughs> ปลากำลังกินกัน เดี๋ยวเขาก็วนกลับมานะเพราะว่าเขาต้องหากลิ่นนะนี่ วนกลับมาอีกแล้ว มุดมาแล้วมุดมามุดมา มุดมาตรงนี้ดูสิมาจะมาโผล่ตรงนี้หรือเปล่า นั่นว่าแล้ว <laughs> โดนแล้ว หุยชะโดก็มาด้วยนู่นตัวดำๆใหญ่ๆชะโดนั่น โน่นเห็นหางเห็นไหมหางดำๆชะโดนั่นน่ะตัวใหญ่มาก น่าจะ หลายโลนั่นน่ะ โน่นไปละชะโด เอ้ย นั่นน่ะอาหารอยู่ข้างล่างอะกินสิ แม่ <laughs> อย่าง ปลาก็จะกินโดนมาค่อมไว้ แม่ไอตัวนี้ แสบจริงๆ <laughs> โน่นน่ะปลาก็รอคิวกันอยู่โน่น อ่ะก็เป็นความสุขของเราฮะมาแบ่งปันอาหารให้เจ้า ปลาที่อยู่ในคลองนะไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าเต่านะเดี๋ยวเขาก็มานะ เนี่ยแหละ สบายๆ กับน้าเล็กแบบนี้แหละ